สวัสดีค่ะพี่น้อง ลูกหลานเบิดสู่สุคน FC ทั้งหลายมากินพันข้าวปุ้นกับแม่มอนเด้อ อยู่บ้านมันบ่คือบ้านเฮาอยู่เมืองลาวเด้พี่น้อง อาจสิมีผักสลัดอยู่ทั้งพี่ อยู่ระยองพี่มันบ่มี คันแม่นมีผักสลัดกับเขาแบบมีแต่เอาไว้ห้องอันอีหยังเครื่องลาบเครื่องอีหยังเขาหั่นแหละ มันบ่ได้กินเป็นที่เป็นทางคือบ้านเฮา แม่มอนก็สิมีผักอีเลิศ แล้วก็มีผักกาดขาว มีผักกาดขาว แล้วก็มีผักหอม ผักเสริม ผักอีหยังแหละพี่น้อง ส่ำนี้แหละแม่มอนก็สิกินกับขั่วกุ้ง บ่ได้อันมีหมูมีหยังดอก แม่มอนก็สิกินส่ำนี้แหละ บ่ได้อันไปตลาด มื้อนี้แหละวันพุธ มื้อนี้วันพุธจั่งสิไปตลาด สิไปซื้อของ สิไปซื้อผักซื้อนั่นนี่ ผักไข่ทอง บางคนก็บ่มักพี่น้อง อันนี้ แต่สำหรับแม่มอนพาทำนี่มักขนาดเลย ผักไข่ทองนี่ มัก มัก ยำเข้าไปคือว่ามันหอมอยู่ในปาก กุ้ง มาพี่น้องมากินนำกัน เบิดสู่สุคน FC แม่มอนทั้งหลาย ลูกหลาน เอาคือบ่เห็นหัวแม่มอนเนาะ เห็นอยู่บ่พี่น้อง ป๊าด สิเฮ็ดคำใหญ่แท้เนาะ ผม มันล้มพี่น้อง มันล้มมากเลย ผมปลิว มัดผม ฝนก็สิตก ก็สิได้ไปบ่ตลาดมื้อแลง สิได้ไปอยู่บ่ ไปซื้อถั่วก็บ่ได้ถั่ว ถั่วดินนะ ได้น้อยหนึ่งพี่น้อง มันอยากกินแบบใส่ถั่วหลายๆ ค่ะ มัก โอ้ย ผมพี่น้อง ผัก มันมีผักสลัด ผักกาดแห้ง กาดผักอีเลิศ ผักแพว ผักซี้นหมูคือสิคักเนาะพี่น้อง กุ้ง นี่มันก็บ่มักปานใด หากจักสิเฮ็ดแนวใด มันกุ้งมันหลายก็เลยบ่จักแนวเฮ็ด แม่มอนพาทำก็เลยเฮ็ดแบบนี้แหละ ใส่กุ้งพี่น้อง กินเข้าไป แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บนำหิวพี่น้องเอ้ย มันสวยอะ มันบ่ได้กินข้าวมันสวยอะ มันก็เลยแซ่บ ได้ไพร่ใหม่ ลูกเขยใหม่ กินพันข้าวปุ้นนี่ คันบ่อยากให้เขากินหลาย เขาอยากอาย คือนี่น้อยอยู่แบบนี้ เอาอันนั้นใส่ อันนี้ใส่ มันก็หลายเองพี่น้องเอ้ย บางคนเนี่ย มันก็ใส่น้อยเดียวค่ะ อันนี้ก็น้อยนึงค่ะ แบบนี้ มันแล้วมันเป็นหลายได้ในใด บ่ใส่ปากจนว่าเหลือล้น บ่เนื้อนี่ คือนี่น้อยนึง ว่านี่ มันก็ ลมก็แรง หาซื้อไสก็บ่ได้ถั่วดิน พอดีไปเก็บผักอีเลิศ นางมนต์บอกว่าไปเอาอยู่เฮือนมีอยู่อะ เกรงใจเขา เขากำลังสิออกไปเที่ยวอยู่นอก เขายังสิกลับไปเอาถั่วดินให้ตัวเอง ก็เลยอย่า ก็เลยบ่ขอ เขามีอยู่ว่าซั่น ก็เลยบ่เอา เกรงใจแบบเขาสิไปเลย เฮือนนางมนต์น่ะเพิ่นมีอยู่ เพิ่นหักสิให้อยู่ หักเฮาก็เกรงใจ เขาสิไปเลย เกรงใจลูกหลานพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไปเอา ได้แค่ถั่วดินนิดเดียวเอง ป๊าด ถั่วมังกรพี่น้อง มันคำใหญ่แท้เนี่ย คำใหญ่เป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย คำใหญ่มันมีแต่สองสามคำมันอิ่มไหม ใหญ่ คำใหญ่ละ พุงกระตกใหญ่ จักสิใส่ที่ไหน น้องเอ้ย เกรงอกเกรงใจอันพี่น้องอยู่กินคำใหญ่ พี่น้องเกรงใจว่า ป๊าดโธ่ อันแม่มอนพาทำสิมากินคำใหญ่แท้มาก่อน จนตาดุน <laughs> แซ่บ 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 กินคนเดียวพี่น้องเอ้ย มีคนอยู่เฮือน ปลา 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 ปลาเปียก <laughs> ตากปลาเค็มมาพี่น้อง ฝนตก คักแท้ๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บแท้ๆ แซ่บ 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 โอ้ย คำใหญ่แต่เกรงใจเด้ เกรงใจพี่ เกรงใจน้อง เกรงใจลูก เกรงหลานเนาะ ลูกหลานเนาะ ลูกหลานกินอยู่อันแกงเห็ดละโงก เฮ็ดคำใหญ่ๆ คืออันแม่มอนพาทำนี่เด้อ เบิ่งก่อนแม่มอนกินพันข้าวปุ้นคำใหญ่นะ สดอันเห็ดละโงกอันเวลาสดนะ อันให้แม่มอนเฮ็ดนำนี่เด้อ อันกินอันแกงเห็ดน่ะ นี่เบิ่งก่อนนี่แม่มอนเนี่ย แซ่บ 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 ผักเสริมใส่ แพว ใส่เบิด มันก็มีผักหยัง กุ้ง ไปนี่ ผักกันนิดนึง บัดเอาไปเอามามันคำใหญ่ได้แนวใดพี่น้องเอ้ย บางคนนี่ เฮ็ดแนวใดอันนี้ บัดนี้น้ำใส่นิดนึง ป้าโธ่ คำนี่คือสิใหญ่ แฮงใหญ่กว่าเก่าบ่เนาะ มันสิล้มปากบ่นะ เบิ่งมาแทก <laughs> อันนี้มันใหญ่กว่าปากตัวอันนี้ ปากนี่กินคำใหญ่ก็ได้ คำน้อยก็ได้ เอ้า พี่น้องเอ้ย คำน้อย อย่างละหน่อย อย่างละหน่อยก็หลาย อันนี้คำน้อยแบบนี้ เกรงใจ โอ้ย ฉันใส่ผักเบิดนี่ ปากฉันใหญ่ส่ำใดพี่น้องเอ้ย พูดนะ แซ่บ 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 หาเลือกกุ้งไป จะเอาตัวน้อย ใส่ตัวใหญ่แล้วมันคำใหญ่พี่น้อง นี่ก่อน ขนาดว่าน้อยได้นี่ คำน้อยที่สุดนี่ นี่ก่อนนี่ เรียกมาเมื่อยๆ มากินมันคือแซ่บ ขั่วไว้ เอาไป ผักนิดเดียวมันก็เนี่ยพี่น้องเอ้ย มันเป็นไงได้ในใดคำ พวกเขือเทศเข้าไป ขนมเส้นเข้าไป ถูกครับ นี่สิใหญ่ปะโถบ่พี่น้องเอ้ย หากุ้งตัวน้อยๆ ใส่ เอาซี้นใส่นำ จักหมูไปจักอันหยังใส่นำกัน โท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  อีเบะกู จะมาค้ำเยอะแท้นี่เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ กุ้ง พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ กุ้งตัวใหญ่ของพี่น้องเอ้ย นี่แต่กุ้งก็เต็มปากเลยอะ เอาที่นี่ก่อนพี่น้อง ไอ้นี่ก่อนเด้อ คลิปนี้ไว้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย ไว้นี่ก็ซื้อพุ่นแหละ หลังกล้องเอาอีก มันสิยาวไปย่านพี่ย่านน้อง เอฟซีแหละ เอฟซีทั้งหลาย ว่าคือสิถ่ายยาวแท้ มันว่า สำหรับคลิปนี้แม่มอนไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ลูกหลานมาสู่ๆ ทุกคน เอฟซีทั้งหลาย สำหรับคลิปนี้แม่มอนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่มอนนี่เด้อ แม่มอนสิพาอันทำหยัง เฮ็ดหยังต่อไป จั่งสิได้เบิ่ง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย